สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มี เหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นย้อนยุคนะครับ เป็นรุ่น 125 ปีนะครับ ชาตกาลหลวงปู่โต๊ะ นะครับ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ รุ่นนี้จะออกปี 2555 เนาะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกล่องนะครับ กล่องกำมะหยี่ตรงพี่น้องเดิมๆนะครับ ประมาณนี้ ปี 2555 นะครับหน้ากล่องก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ พิธีบวงสรวงนะครับ พิธีบวงสรวง ที่ทองหล่อนำเลิกนะครับณ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ วันพฤหัสเนาะ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ปี 55 นะครับ เวลา 14.19 น.นะครับ แล้วก็ พุทธาภิเษกวัดถ้ำณ อุโบสถนะครับ สิงโตทอง จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 16 เนาะ ธันวาคม ปี 55 เหมือนกัน นะครับ เวลาเดียวกันเลย ประมาณนี้มาดูตัวองค์เหรียญนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญไข่นะครับย้อนยุค นะครับกนกข้างหลังยันตรีนะครับ มีมวลสารเก่านะครับ แล้วก็ คณาจารย์เกจิปลุกเสกนะครับ125 รูปนะครับ ตามชื่อรุ่นเลยเนาะ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงปู่โต๊ะ นะครับ ที่เป็นเกจิคณาจารย์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง แต่ผิวนี่คือ สวยเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับ นี่ตามกาลเวลานะครับ จะมี นะครับ ผิวองค์พระแบบโดนมาบ้างนะครับ ตามกาลเวลาเนาะ เอามาตีกล้องให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับกนกข้าง ผิวก็ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ผิวสวยๆก็มีนะครับ องค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้ก็ถือว่าสวย นะครับ ด้านล่างก็เป็นพระครูวิริยกิตินะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะเห็นไหมผิวไฟๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นทองแดงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยันนาเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผิวสวยเลยกระหนกข้างสวย คมนะครับ ออกปี 55 วัดถ้ำสิงโตทอง นะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันตรีเนาะยันตรีแล้วก็มีเลขโค้ด number กำกับ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นคำว่าวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ราชบุรี นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ระลึกครบรอบ 125 ปีนะครับหลวงปู่โต๊ะ ตรงกลางก็จะเป็นยันตรีนะครับ ยันตรีนี่สิงเห ตรงนี้เลขโค้ด number นะครับ1805นะครับ เป็นโค้ดต่อเต่าแล้วก็ ดอกจันเนาะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมผิวสวยเลยนะครับองค์นี้นะด้านหลัง นะครับวัดถ้ำสิงโตทองปี 2555 นะครับ องค์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผิวสวยนะ พร้อมกล่องนะครับรุ่นนี้ก็จะมีจัดสร้าง หลายเนื้อพี่หลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับอย่างล้อแม็กก็มีเนี่ยล้อแม็ก เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเอามาทำคลิปให้ชมกันนี่องค์นี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ รุ่นปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะได้มาอยู่3องค์3กล่องนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ได้มาองค์นี้ก็ได้มาอยู่เหรียญหนึ่งนี่เห็นไหมสวยเลย เดี๋ยวซูมให้ดูพี่นะครับซูมแบบไม่ต้อง ส่องนะครับสวยเหมือนกันนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นทองแดงนะครับมีเป็นเหรียญลงยาด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวถ้าได้มาเอามาทำคลิปแบ่งปันให้ชมแล้วกัน นี่ก็ได้มาแค่เหรียญเฉพาะเหรียญทองแดงนะครับ พระปี55นี่สวยนะครับผิวสวยเลย ประมาณนี้ นะครับองค์นี้ก็มาพร้อมกล่องเดิมนะครับกล่องก็จะประมาณนี้ สำหรับเหรียญนะครับ โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้พี่เดี๋ยวยังไง ถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับไว้ท้ายคลิปแล้วกัน นะครับถ่ายรูปหน้าหลังเนาะ โอเคก็ถือว่านะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆให้ชมแล้วกันนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญเนาะ ที่เป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับย้อนยุคที่น่าใช้บูชานะครับเก็บสะสมกันนะครับ ตอนนี้ราคาก็หลักร้อยนะครับยังหลักร้อยอยู่ นะครับเช่าหาบูชาไว้ใช้พุทธคุณกันได้พี่นะครับ เหรียญทำออกมาได้สวยเนาะรุ่นนี้นี่ด้านหลัง สวยเลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้ฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเอา ล้อแม็กมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ